อาการป่วยของท่านพี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ วันนี้นางก็บ่นอยากกินคาเลนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เตรียมวัตถุดิบกันเลยจ้า อาจจะสั่นดอกแดกดอกแดกนิดนึงนะคะ <laughs> วัตถุดิบของบ้านดิฉันก็หน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีหัวหอมนะคะ แครอทแล้วก็มันฝรั่งนะคะ แต่ว่าแครอทมันอาจจะดื้อไปนิดนึงนะคะ คือท่านพี่เนี่ยไข้ขึ้นสูงแค่1วันนะคะ วันถัดมาก็คือไข้ลดเลยนะคะ งงมาก คือฉันดูแลดีหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ร่างกายของเขาเป็นแปลกๆเนาะทุกคน แต่ว่าเสียงของดิฉันเนี่ยทำไมมันไม่กลับมาเหมือนเดิมคะคุณเพ่ก็ต้องขอบคุณป้าๆทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นห่วงพวกเรานะคะ ก็จะพยายามรักษาร่างกายให้มันแข็งแรงที่สุด แล้วก็ทำคลิปสนุกๆออกมาให้ป้าทุกท่านได้ดูในทุกๆวันนะคะ ก็คือไม่หายไปไหนแน่นอนนะคะ ป้าท่านหนึ่งก็แนะนำให้พวกเราเนี่ยยกแอลกอฮอล์ช็อตนะคะเผื่อจะได้หายไวๆมึง <laughs> มันทานไม่ได้มันดื่มไม่ได้มันดื่มอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะว่าวันถัดไปเนี่ยคือคุณท่านพี่เนี่ยมีตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็คือห้ามดื่มเหล้าห้ามดื่มแอลกอฮอล์อะไรทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ต่อให้ท่านพี่จะหายเป็นปกติแล้วนะคะ ก็ยังดื่มไม่ได้นะคะ คือในกรณีที่นางดื่มไม่ได้เนี่ยนางจะ request เมนูที่ต้องกินกับข้าวต้องมีเส้นต้องมีอะไรที่มันต้องมีแป้งอะค่ะ แต่ถ้าวันไหนแข็งแรงดีเนี่ยนางไม่ทานแป้งเลยนะนางไม่กินอะไรที่มันเป็นคาร์โบไฮเดรตเลยนะคะ นางจะทานเป็นกับแกล้มอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> ข้าวอยู่ในขวดเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อวัวสไลด์หัวหอมแครอทมันฝรั่งที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะเอามาถ่ายเทลงหม้อเอาเขาเรียกอะไร เปลี่ยนถ่ายภาชนะนั่นแหละนะคะ เพราะว่าเราจะทำการทำแกงกะหรี่เนี่ยในหม้อนะคะทุกคน แล้วทำไมไม่ผัดในหม้อให้มันจบๆไปเลยทีเดียวนะคะอยากทำให้มันยุ่งยากเองนะคะ เราก็จะตุ๋นประมาณ 20 นาทีนะคะ ตุ๋นเสร็จแล้วก็มาเช็คดูว่ามันนิ่มหรือยังนะคะ คือทุกคนฉันอยากจะบอกว่าฉันลืมถ่ายช็อตที่ฉันใส่ก้อนแกงกะหรี่ลงไปอะ <laughs> คือตั้งใจถ่ายแล้วนะทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้นะคะ ไม่แน่ใจอาจจะลืมกดถ่ายอีกแล้วมั้ง <laughs> วันนี้เราก็จะมาทำปลาหมึกกรอบเกรด A กันจ้า แล้วก็จะมาหั่นน้องไส้กรอกแดงนะคะสีอาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะ พยายามจะไม่ทานพวกนี้เยอะเท่าไหร่นะคะ พวกอาหารแปรรูปเนี่ย เพราะมันก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันอร่อยไงเธอ นี่เลยนะคะ ก็เจาะตรงเจาะตาให้น้องนะคะ แล้วก็เอางาขาวใส่ไปเทนลูกตานะคะ นี่อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะ ตลกมาก เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะทำการเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณ 30 นาที เอา 30 นาที 30 วินาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย น่ารักไหมคะ พร้อมจะเสิร์ฟให้คุณท่านพี่แล้วค่ะ คือการทำแกงกะหรี่มันไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายเลยนะคะ ก็ทำตามหลังซองนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นก้อนคาเลสำเร็จรูปนะ เวลาไปกินที่ร้านอาหารเนาะ ร้านแกงกะหรี่ก็คือได้แต่วิญญาณเนื้อนะทุกคนค่ะ แต่ว่าบ้านนี้เป็นสายเนื้อนะคะ ทุกคนก็จะใส่เนื้อวัวสไลด์ไปเลยจุกๆนะจ๊ะ คือข้าวแกงกะหรี่เนี่ยเป็นอะไรที่ทุกบ้านทุกหลังทุกครัวเรือนของชาวญี่ปุ่นจะต้องกินกันเลยทีเดียวนะคะ ชอบทานมากเลยเมนูนี้ หน้าตากายหยาบน้องแลดูอาจจะเหมือนอะไรไปบางอย่างนะคะ แต่ว่าอย่าไปคิดค่ะทุกคนค่ะ มันอร่อยอยู่ แต่คือถ้าบางคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะคะ อย่างแม่ดิฉันเนี่ยทานแกงกะหรี่ไม่ได้เลยคือท่านพี่ก็ชี้จุดเกิดเหตุนะคะ บอกว่าทานไปแล้วเรียบร้อยนะ มันไม่อิ่มนะเธอ นางก็เลยลุกขึ้นมาต้มอูด้งเพิ่มนะคะ นี่เลย
อะไร กินเบียร์ไม่ได้
กินเบียร์ไม่ได้ กินเหล้าไม่ได้ <laughs> คือตอนที่แม่ฉันมาญี่ปุ่นใช่ไหมฉันก็ถามแม่ว่าแม่จะกินอะไรกินแกงกะหรี่ไหมแม่บอกไม่เอา <laughs> แม่บอกว่าไม่ชอบกลิ่นมันนะ แต่ว่าแม่ลูกเขยแม่ชอบมากนะเนี่ยข้าวแกงกะหรี่เนี่ยและนี่ก็จะเป็นอาหารของคนเฝ้าไข้นะคะ ฉันก็ทำการหมักปีกไก่ไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแหละ แล้วก็จะมาทำการอบกันนะคะ คือระหว่างที่รออบเนี่ยฉันก็ทำส้มตำรอนะคะ ทุกคนค่ะมันก็จะได้พอดีกันเนาะเออเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะอาหารของคนเฝ้าไข้ <laughs> แซ่บถึงเสียงจะเปลี่ยนคอจะเจ็บก็ไม่มีผลกับการกินของดิฉันนะคะ สามีไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้แต่ภรรยาสามารถดื่มได้เหมือนเดิมค่ะนางก็ทำการรินให้นะคะเออเกือบหกค่ะดูหน้าตาเขาเคยเป็นไหมเป็นหวัดเป็นไข้แล้วก็อยากทานอะไรที่มันแซ่บๆอ่ะเออ